มึงอย่าเพิ่งดีใจแล้วก็ฝันไปเลยว่ากัมพูชากูเนี้ยจะยอมมึงหรือว่าจะสยบกับมึงตรงกันข้ามมึงอย่าคิดว่ามึงชนะไม่มีวันคือไม่มีวันชนะกัมพูชาเด็ดขาดในขณะเดียวกันกัมพูชากูเนี้ยลุกขึ้นมาต่อสู้ลุกขึ้นมาปกป้องอธิปไตยเมื่อฉะนั้นการที่กัมพูชาประชาชนกัมพูชาเป็นหนึ่งเดียวในการต่อสู้กับพวกมึงเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนับเป็นร้อยๆปีมีวันไหนที่พวกมึงไม่อยากได้ดินแดนของกัมพูชาไม่มีวันไหนที่พวกมึงไม่อยากได้วัฒนธรรมของกัมพูชาไม่มีวันไหนที่พวกมึงไม่อยากได้ปราสาทโบราณของกัมพูชามึงคิดอยู่ในใจอยู่เสมอตรงกันข้ามกัมพูชาจะไม่ลดละกับพวกมึงเด็ดขาดและเขาจะต่อสู้เพื่ออธิปไตยเพื่อดินแดนเพื่อประเทศชาติของเขามึงลองคิดดูอีกฝ่ายหนึ่งลุกขึ้นมาเพื่อที่จะปกป้องเพื่อที่จะดูแลดินแดนอธิปไตยของตัวเองเพื่อที่จะปกป้องโบราณสถานที่ปู่ย่าตายายได้สร้างไว้ให้คนกัมพูชาเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากในสังคมกัมพูชาตรงกันข้ามมึงลองคิดดู มึงรุกรานเพื่อที่จะยึดครองเพื่อที่จะปักหลัก ในดินแดนอธิปไตยของผู้อื่นเนี่ยอันไหนมันจะดีกว่ากันวะยกตัวอย่างให้มึงฟังมาผู้หญิงขายตัว เพื่อเลี้ยงครอบครัว กับผู้ชายขายบ้านขายเมืองเพื่อศักดิ์ศรีเพื่อเกียรติยศเพื่อพวกพ้องเนี้ย
ล่าสุดหนุ่มเขมรเตือนคนไทยว่าไม่มีวันหรอก
อันไหนดูดีกว่ากัน พวกมึงอย่าเพิ่งดีใจแล้วก็ฝันไปเลยว่ากัมพูชา
อย่าฝัน เลิกฝันเถาะ หลอกตัวเองและผู้อื่นไล่แล้ว คิดไปเอง โอ้โห หนุ่มเขมรไปมุดหัวอยู่ไหนมาว่าคนไทยน่ะฝันไปเองที่บอกว่าจะยึดปราสาทคืนมาไม่ได้ ปัจจุบันนี้หนุ่มเขมรไปมุดอยู่ในรูใดมา คนไทยยึดไล่แล้วนะปราสาทน่ะ ไม่มีชื่อ ไม่มีคำว่าของเขมรแล้วนะ มีแต่ของคนไทย ปักธงชาติไทยเรียบร้อย หนุ่มเขมรคนนี้สงสัย ไม่รู้อีหนูมาหนี มาเตือนคนไทยว่าไม่มีวันเอาชนะเขมรได้ พร้อมบอกว่าคนไทยอย่าฝันไปเลย อยากจะบอกหนุ่มเขมรว่าเขมรน่ะเลิกฝันได้เลย เพราะปัจจุบันนี้เป็นของไทยเป็นที่เรียบร้อยอยู่แล้วเขมรเลิกฝันอย่ามาปากเก่ง และฝากถึงเขมรคนนี้ แหกตาดูคลิปนี้ให้ดีนะ ว่าไทยคือสุดยอดแค่ไหนไปไปรับชมคลิปพร้อมๆกัน
มีรายงานสดสดร้อนร้อนๆส่งตรงมาจากสมรภูมิชายแดนครับคุณผู้ชม เมื่อกองทัพไทยเราตัดสินใจเปิดโหมดกวาดล้างเชิงรุกแบบเต็มสูบ โดยเป็นการแท็กทีมสุดแกร่งระหว่าง ทหารม้าและทหารราบ พร้อมควบยานเกราะเหล็กไหลบุกตะลุย เข้าควบคุมพื้นที่เป้าหมายบริเวณตลาดช่องอ่านมาแบบสายฟ้าแลบ หลังจากพวกเขมรยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของมันเข้าใส่บ้านเรือนของประชาชนคนไทย ไอ้พวกส้นตีน งานนี้บอกเลยว่าพี่ไทยเราไม่ได้มาเล่นๆ แต่มาเพื่อทวงคืนอธิปไตยให้คนไทย โดยทหารกล้าของเราได้บุกทะลวงเข้าไปจัดการทั้งบังเกอร์ ทั้งคูเลตและคูติดต่อ ที่พวกทหารเขมรแอบมาขุดรูซ่อนตัวอยู่แหม่นึกว่าหนอนไส้เดือนไอสัตว์ ทหารกล้าของเราเดินหน้ากดดันแบบไม่ให้หายใจหายคอ ตัดเส้นทางการเคลื่อนไหวของจนขาดสะบั้น ตอนนี้ทหารไทยเราคุมเกมได้เบ็ดเสร็จ ยึดคืนพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญมาได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ขอกำลังใจให้ทหารกล้าคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ครับ มีรายงานสดสดร้อนร้อนๆส่งตรงมาจากสมรภูมิชายแดนครับคุณผู้ชม เมื่อกองทัพไทยเราตัดสินใจเปิดโหมดกวาดล้างเชิงรุกแบบเต็มสูบ โดยเป็นการแท็กทีมสุดแกร่งระหว่าง ทหารม้าและทหารราบ พร้อมควบยานเกราะเล็ดไหลบุกตะลุย เข้าควบคุมพื้นที่เป้าหมายบริเวณตลาดช่องอ่านมาแบบสายฟ้าแลบ หลังจากพวกเขมรยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของมันเข้าใส่บ้านเรือนของประชาชนคนไทย ไอ้พวกส้นตีน งานนี้บอกเลยว่าพี่ไทยเราไม่ได้มาเล่นๆ แต่มาเพื่อทวงคืนอธิปไตยให้คนไทย โดยทหารกล้าของเราได้บุกทะลวงเข้าไปจัดการทั้งบังเกอร์ ทั้งคูเลตและคูติดต่อ ที่พวกทหารเขมรแอบมาขุดรูซ่อนตัวอยู่แหม่นึกว่าหนอนไส้เดือนไอสัตว์ ทหารกล้าของเราเดินหน้ากดดันแบบไม่ให้หายใจหายคอ ตัดเส้นทางการเคลื่อนไหวของจนขาดสะบั้น ตอนนี้ทหารไทยเราคุมเกมได้เบ็ดเสร็จ ยึดคืนพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญมาได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ขอกำลังใจให้ทหารกล้าคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ครับ มีรายงานสดสดร้อนร้อนๆส่งตรงมาจากสมรภูมิชายแดนครับคุณผู้ชม เมื่อกองทัพไทยเราตัดสินใจเปิดโหมดกวาดล้างเชิงรุกแบบเต็มสูบ โดยเป็นการแท็กทีมสุดแกร่งระหว่าง ทหารม้าและทหารราบ พร้อมควบยานเกราะเล็ดไหลบุกตะลุย เข้าควบคุมพื้นที่เป้าหมายบริเวณตลาดช่องอ่านมาแบบสายฟ้าแลบ หลังจากพวกเขมรยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของมันเข้าใส่บ้านเรือนของประชาชนคนไทย ไอ้พวกส้นตีน งานนี้บอกเลยว่าพี่ไทยเราไม่ได้มาเล่นๆ แต่มาเพื่อทวงคืนอธิปไตยให้คนไทย โดยทหารกล้าของเราได้บุกทะลวงเข้าไปจัดการทั้งบังเกอร์ ทั้งคูเลตและคูติดต่อ ที่พวกทหารเขมรแอบมาขุดรูซ่อนตัวอยู่แหม่นึกว่าหนอนไส้เดือนไอสัตว์ ทหารกล้าของเราเดินหน้ากดดันแบบไม่ให้หายใจหายคอ ตัดเส้นทางการเคลื่อนไหวของจนขาดสะบั้น ตอนนี้ทหารไทยเราคุมเกมได้เบ็ดเสร็จ ยึด
เขมรแหกตาดูหรือยัง ฝากถึงหนุ่มเขมรคนนี้ที่ออกมาเตือนคนไทย บอกว่ากัมพูชาน่ะไม่ยอม ไม่ยอมคนไทยก็ไม่ยอม อย่ามาอวดดี อย่ามาอวดเก่งใส่ประเทศไทย ที่ปากดีทุกวันนี้เห็นโดนไปหลายรายแล้วนะ ที่บอกว่าคนไทยอ่ะจะยึดปราสาทมาไม่ได้ ปัจจุบันนี้เป็นของไทยเป็นที่เรียบร้อย เตือนหนุ่มเขมรฟังให้ดีนะ เป็นของไทยเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าไทยคือผู้ชนะ และที่สำคัญเขมรที่ปากดีอ่ะ ปัจจุบันนี้ร้องห่มร้องไห้เสียใจที่เสียปราสาทให้คนไทยให้กับทหารไทย เพราะว่าเป็นของไทยไม่ใช่กัมพูชา และที่สำคัญปัจจุบันนี้สาวลาวเตือนหนุ่มเขมรคนนี้ด้วยนะ ขนาดทหารเขมรยังยกธงขึ้นสะบัดเพื่อขอยอมแพ้ทหารไทย เพราะว่าสู้ทหารไทยไม่ได้ เพราะว่ากลัวจะตุยเป็นรายต่อไป และฮุนเซนฝากถึงทหารเขมรทุกคนอีกด้วยนะ ว่าทหารเขมรที่ตุยคือคนทหารที่โง่ที่สุดสำหรับกัมพูชาอาคลิปวิดีโอนี้น้องเดียเองก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้ พี พี เอฟ ซี มีความคิดเห็นแนวไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาไล่เด้อและถ้าเกิดว่าน้องเดียว่าผิดผ่านไปถึงพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยน้องเดียกราบขอโทษขออภัยนำหลายเด้อที่น้องเดียพูดเพราะว่าอยากเตือนสติหนุ่มเขมรที่บอกว่าเตือนคนไทยว่ายังไงก็ยึดปราสาทมาไม่ได้ ปัจจุบันนี้เป็นของคนไทยแล้วจ้ะพอกันคลิปหน้าพ่อพี่น้องกับสบายดี บ๊ายบาย